ครับผม สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับอ่ะเจอกันอีกคลิปครับพี่น้อง ตามคำเรียกร้องครับ เห็นพี่น้องขอกันเข้ามาหลายนะครับ ว่าสอนวิธีการยกร่องแน่นะครับ มื้อนี้ก็สิพากันมายกแบบสดๆเลยพี่น้อง <laughs> อ่ะ หางก็บ่ได้ใส่จักเทื่อครับ ปีนี้เทื่อแรกครับ ดินก็ฝนก็ตกมันแห้งแล้วครับ เอาตะข้าวแปดหาเนาะครับ มาไถไว้ พื้นที่ประมาณห้าหกไร่ครับ ก่อนอื่นครับ อ้าว สู่หางนี่ต้องตีงได้นะครับ นะครับ เวลารถซิกรถหยังกะ พอรถพอล่องเฮาบ่ได้ซิกนำนะครับ เดี๋ยว ปรับแขนใหม่ก่อนพี่น้อง มันคือดีลงหลายแท้ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ โอ้ อือหมุนยากบ่หมุนดอกครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ อ่า รูปทรงหางครับ น็อตใส่ครบแน่บ่ครบแน่นะครับไล่เบา ร่องนี้คือสิใหญ่โพดอยู่เนาะครับ เดี๋ยวจังหยับออกให้เพิ่นนะครับ ต้องลองเบิ่งก่อนผมก็บ่ทันได้ลองคือกันนะครับ หยับออกเกือบสุดพู้นล่ะครับ แถวบ้านผมเพิ่นมักร่องใหญ่นะครับ ถ้ามันเป๋มันหยังโพดใหญ่โพดก็คือสิได้หยับครับนะ พาไปชมการยกร่องสดๆกันเลยพี่น้องเลย ก่อนสิตั้งร่องแรกเราก็ต้องล้างไว้แนวนี้ก่อนนะครับ ต้องแล่นเอาห้อยรถนะครับ ถ้าตั้งร่องแรกตรงก็คือ ตรงกันไปเลยครับอ่ะ ไปชมกันเลยพี่น้อง ว่าสิออกมาแนวไหนครับสิตรงบ่ตรงครับ อ่ะผมก็ได้ยก ร่องแรกคือกันครับ จัดให้ตามคำเรียกร้องไปเลยครับ อาจสิสั้นแน่เด้อครับ ก็แล่นน้ำคลองที่เราตั้งไว้แหละครับ อ่ะ เดี๋ยวกลับรถไปครับ โอ้ผมยันโรคเกิดเยอะแล้วครับดินก็อยากแห้งแน่อยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ เออ อ๋อบ่มีผู้ถือโทรศัพท์ให้ยากแน่นะครับเอ้า ไปชมกันต่อครับ โอ้ง่ายหลายครับ สั่นแน่ขออภัยนำเด้อครับพี่น้องเอ้ยดินก็ง่ายครับเพิ่นอยากปลูกครับ หาเขาหาพระเขาบ่ขัดใจคนกินครับเพิ่นอยากปลูกผมก็จัดให้นะครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องอ่าผู้ใดสำหรับมือใหม่ครับเอาไปเฮ็ดนำได้เนาะครับ บ่มีกักวิชาเนาะครับบ่ได้แพงเนาะครับ อ่ะไปชมอีกครับพี่น้องตรงแค่สองข้องนี่บ่จักเนาะครับ ตัวนี้ใส่ให้สองนะครับ รอบกับพันห้าพันหกครับ ช่วงนี้เป็นดินโคลนนะครับ ยุกสดๆไปเลยครับอ่ะ อาจสิบ่งามปานใดนะครับมันเป็นร่องแรกนะครับ ร่องแรกของฤดูกาลนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะไปชมกันต่อครับ รอบเครื่องครับ ผ่านบ่ครับพี่น้องอ่ะติชมกันเข้ามาได้ครับเห็นหลายคนขอกันเข้ามาเลยครับ ก็เลยจัดให้ก่อนนะครับ อาสิพาไปเบิ่งข้างล่างนะครับ โอ้ยเต้นหลายพี่น้องเลยทั้งเต้นทั้งไงครับ นี่แหละครับคือว่าล่ะครับหลักๆคือ หางต้องดิ้นได้นะครับ ครับ เวลารถซิกรถหยังล่องเฮาก็จะบ่ซิกนำเนาะครับบ้านผม มักล่องใหญ่แน่นะครับพี่น้อง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ใหญ่นะครับ ครับฝากติดตามผลงานนำนะครับอ๋อสำหรับมือใหม่นะครับ ผู้ใดที่ยกบ่ซื่อบ่ตรงก็เอาไปลองเบิ่งได้นะครับก็สิประมาณนี้ครับ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับอ่าผู้ผู้ที่เก่งกว่าผมก็อาจจะมีนะครับ <laughs> ตัวนี้ก็ มันเหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับ ตัวนี้ก็มา สอนสำหรับมือใหม่นะครับให้พี่น้องได้ชมนะครับอ่ะนี่ก็สิได้ยกกล้องให้เพิ่นก่อนครับก่อนสิได้เข้าไปไถให้นะครับมานี่เอานำเทคนิค <laughs> โอ้ยลิ้นพันกันนะพี่น้องนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันครับก็บ่มีหยังหลายครับซ้ำนี่นะครับใบมีดผมก็บ่ได้ถอดค้านถอดครับ ครับหางก็ซื้อหางเก่ามาครับหมื่นกว่าบาทนะครับ ใส่น็อตครบแน่บ่ครบแน่นะครับ พี่น้องอ่าจังไดก็ฝากติดตาม กันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าคลิปหน้าสิพากันไปเฮ็ดอิหยังนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ